สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเห็นตีน
ครับสวัสดีครับอันนี้ไปไหนครับท่าน
ดีครับท่าน ประหลัดประหลัดประหลัด
มั้งได้ป่ะ
ได้แล้วถ้ามีรถ
มันเป็นโรคระบาด
มันมีรถฝังอ่ะผมว่าต้องรอบริษัทก่อนดีกว่าดีที่สุด
นะ
บริษัทดีที่สุดเพราะเขารู้ว่า หมูเป็นโรคอะไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่ตรงนี้มันตายเยอะนี่ ไม่เหม็นอ่ะ
เหม็นครับ ผมแพ้โรคความเหม็นเนี่ย
อืม
เชื่ออย่างอื่นทนได้
สุรินทร์นะท่านเนาะ เห็นแต่ออกข่าวสุรินทร์เนาะ
ทีนี้เขาก็งงกันว่า
ครับ
หมูเป็นโรคนะ
ถ้าถ้าเจ้าเจ้าของที่อนุญาตก็ฝังตรงนี้เลย ฝังตรงนี้แล้วก็ยาพ่นยาฆ่าเชื้อ
เออผมว่ามาพ่นยาฆ่าเชื้อไปก่อนเพราะว่าชาวบ้านที่เขาเขาคือผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรเนี่ย
ครับ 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 ถ้า
แล้วโรคระบาด
มีที่ก่อนครับผมเราต้องตัดต้นยูคาลิปตัสทั้งหมดก่อน
ถ้าฝังได้ได้สองวิธีครับฝังก็เอาไม้โครมาขุดหลุมฝังเลย
พอดูมาแล้วเขาบอกว่าให้ตัดต้นยูคาจะฝังเลย
ครับแล้วพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็กลบ
ตัดต้นยูคาก่อนนู้น
แล้วนี่ที่ใครอ่ะ
ผมภาษาประกัน
ผู้ใหญ่ถามผู้ใหญ่ดู
อันนี้
ต้องถามผู้ใหญ่
ของไอ้รองหน่วยแกทำอยู่อะเจ้าของที่ผมไม่รู้จัก
ไอ้
อ๋อรองหน่วย
ไอ้ไอ้ไอ้
ก็ฉีดเชื้อ
ฉีดยาฆ่าเชื้อเนี่ยครับ
ฉีดเชื้อไป
นี่ผมเดี๋ยวเอาเอายาฆ่าเชื้อตามมาครับเนี่ย
เหรอ
มาพ่น
ถูกต้อง
ครับผม
ผมก็ไม่อยากมาทำเหมือนกันนะผม
อ่าเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงฮะเรื่องหมูเนี่ยจะดำเนินการยังไงครับ
ครับหมูตัวนี้ก็เป็นหมูที่ว่าตายมามาจากไหนเราก็ไม่ทราบนะครับแต่เบื้องต้นทางเจ้าที่อ่าอำเภอเทโพแล้วก็ร่วมกับทางตำรวจแล้วก็ ทุกหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็มาร่วมหารือกันก็คิดว่าเป็นการป้องกันก็คือเราจะฝังนะฮะฝังกลบนะครับขุดเอาไมโครมาขุดฝังกลบ และทางบริษัทก็จะมีเจ้าที่มาพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ
ยักษ์ถ่ายรูปยักษ์นะ
พ่นยาฆ่าเชื้อรอบบริเวณแล้วก็พ่นเชื้อตรงที่กลบด้วยนะฮะให้ให้ไม่ให้ไม่เกิดเชื้อโรคที่เป็นโรคระบาดของพื้นที่นะฮะแล้วก็ฝังกลบต่อไปครับผม